นอกจากนกกรงหัวจุกนะครับที่เป็นหน้าเป็นตาเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจชาวใต้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นอาวุธประจำกายชาวใต้ก็ว่าได้ นั่นก็คือกริชครับ มีดดาบรูปร่างแปลกตาที่แฝงไปด้วยตำนานความเชื่อของชาวมาลายู ที่ทำให้กริชเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อาวุธธรรมดา แต่พิเศษยังไงต้องไปดูกันครับ ครับก็อยากจะถามถึงเรื่องความสำคัญของกริชนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย เขาพกไว้มีไว้เพื่อเป็นของประดับหรือว่าเป็นอาวุธด้วยหรือว่าทั้งสองอย่างรวมกันครับ
อ๋อกริช เอ่อคือว่ากริชเนี่ย มันเป็น ของสูงด้วย
ครับ
อ่าเป็นเครื่องราชกกุฏภัณฑ์
อือฮึ
ของเจ้าเมืองฮะ
อือฮึ
อ่าและก็กริชเนี่ย เขาเป็นทั้ง มหาศาสตราภรณ์ และก็มหาศาสตราวุธด้วย
ครับ สไตล์ของ ของกริชนะครับ ถ้าเกิด อ ของที่ยะลากับของปัตตานีเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันยังไงและตรงไหนครับ คือดูแล้วสังเกตแล้วรู้เลยอ๋ออันนี้มาจากบ้านนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
คือว่าเอกลักษณ์ ประจำตัวของช่างนะเขาก็มีอยู่
ครับผม
แต่ไอ้รูปแบบหัวกิจเนี่ย
อืม
ถ้าเราดูดูในตำราอะไรที่ถ้าเราถามผู้รู้นะผู้ปัญญาเนี่ย
ครับ
เขามีแบ่ง เป็นหัวพังกะเขาเรียกหัวพังกะ
ครับ
พังกะในในที่นี้ที่เราทำเราเน้นพังกะในรูปแบบปัตตานี อันนี้เขาเรียกว่ารูปแบบปัตตานี
อืม
จมูกมันจะงอนขึ้น
อ๋อ
ใบมีด ใบมีดเนี่ย คือ ตรงนี้มันจะแบน
อืม
จะแบนในของแบนใช่ไหม
ครับอ๋อนี่เอกลักษณ์อยู่นี่ครับ
จะแบนแบนตรงนี้ <coughs> จะแบนตรงนี้ถ้าเป็นของ เขาเรียกว่าบูกิส บูกิสนี่เป็นเผ่า เผ่าพันธุ์ของคนในอินโดนีเซีย
อ่า
อันนี้ก็รูปแบบ บูกิสส่วนหนึ่งอ่า
บุกิส อ่าอันนี้มันจะ
บูกิสเนี่ยไอตัวนี้ตัวโกรงมันจะแหลมมาเลย
ครับ
มันจะแหลมมาเลย
อันหนึงที่ผมสังเกตอะ <coughs> กริชเนี่ยไอ้ลายบนเหล็กนี่มันจะเป็นเอกลักษณ์มากๆทำไมมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ
มันเป็นเทคนิคการตีหรือว่ายังไงครับ
เทคนิคการตีฮะ ไอ้ส่วนขาวๆเนี่ยก็คือเหล็กซิงฮะ
ครับ
เหล็กซิงเหล็กซิง
ครับ
เรียกว่าเหล็กซิง
อืม
ที่ที่ดำนี่เขาเรียกว่าเหล็กรีดร้อน
ครับ
สองอย่างนี่มาซ้อนกัน
ครับ ครับ
มันเผาแล้วก็มาตี
อย่างนี้เนี่ยกริชเล่มหนึ่งใช้เวลา
ถ้าทำคนเดียวเป็นเดือนฮะ
นานขนาดไหน ครับ
เป็นเดือนนะ
รวมกันแล้วแต่ไซส์อะเนาะครับผม
อืมอืมเป็นเดือนนะเร็วที่สุดแล้ว
ก็เป็นงานฝีมือนะฮะ
อืมอืมอืม
อยากเห็นวิธีการทำจัง
อืมอืมอืมได้ได้ได้นี่นี่ก็
พอจะโชว์ให้ดูคร่าวๆได้ไหมครับ วิธีการหนึ่งสองสามสี่
ได้ได้ได้ การตีเหล็กเนี่ย ก่อนที่เราจะตีเราจะต้องเผา ไอ้เหล็ก ให้มันอยู่ในสภาพที่ว่าร้อนนะ
โอ้ยร้อนร้อนนี่
อ่า
อันนี้แน่นชัวร์แต่ถ้าทางจะร้อนนะครับ
อ่าอ่า อ่า อ่าการตีนะ ตีเนี่ยขั้นแรกเราต้องค่อยๆตีให้สะเก็ดมันออกมาก่อน
ครับ
อ่าสะเก็ดมันออกมาก่อนเพราะสะเก็ดออกแล้วเราก็สามารถที่จะตีได้
เดี๋ยวผมขอขอเป็นแผนกนี้ได้ไหมพี่
มันอ่าไม่ไม่นานไม่นาน
เนี่ยอันนี้ผมน่าจะช่วยได้นะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าได้โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ใช้ได้ไหมครับ
เก่ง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 อ๋อปั๊มนี่ก็ท่า
เออมีแววนะครับได้ได้เลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้มีลีลาลีลาดีโอ้ยลีลาไม่ได้
เนี่ย
เนี่ยนะ
ตอนนี้เหล็กมันคงเหลวแล้วมั้ง
อ่านี่นี่อ่านี่ร้อนแล้วร้อนแล้วฮะ ก็ยกมาแล้วก็ต้องตีแคะออกออกอ่า อ่าตีแคะออกมาก่อนฮะก็ตี แคะอ่าแล้วก็ตีตีลงนะกระตะกระตะกระตะ อืม
อย่างนี้แบ่งแบ่งเป็นแผนกนะครับฝั่งนี้ตีเหล็กฝั่งนู้นเนี่ยทำส่วนของหัวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราเรา อ่า อ่า ครับ อ่าเดี๋ยวเราเราไปดูส่วนส่วนที่เขาหัว
ครับ
หมายถึงว่าแกะแกะแกะลายแล้วก็จะแกะยังไงอะไรยังไงครับเชิญเชิญครับ
ครับผม ได้เดี๋ยวลองลองไปดู มาถึงอีกแผนกหนึ่งนะครับอันนี้แกะอย่างเดียวไม่ต้องตี
อ่าครับ อันนี้แผนกแกะแกะหัวกริชศิลปะในการแกะเนี่ยเขาก็จะต้องมาเรียนรู้ไอ้เรื่องดอกลายก่อนอันนี้คนนี้กำลังทำโครงสร้างหัวกริชอยู่
ครับ
พอได้รูปทรงแล้วเขาก็จะมีการแกะ
ลวดลายลงไป
แกะแกะแกะลวดลายลงไปฮะได้หมดแกะลวดลายการแกะลวดลายเนี่ย
ครับ
ช่างผู้ชำนาญการเนี่ยเขาจะมีไม่ไม่มีการวาดฮะ
อืม
ไม่มีการวาดเลยฮะ
แกะเลย
เขาแกะเลยตามความจำที่เขาอยากจะแกะ
อือฮึ
อ่าหมายถึงว่าเขาเขาเรียนมายังไงเขาจะแกะเริ่มต้นตรงไหน
ครับ
<coughs> อะไรยังไงเขาก็จะแกะลงไปเลยอ่าปะตุฮะ ituจะแกะบุงอเยอะเลย
โอ้ ครับผม ได้พี่แอนขอดูหน่อย